สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ไพ่ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับ เดินทางนะครับมาหายายน้อยนะครับ มาร้านเพิ่นนะครับเพิ่นเปิดร้าน อ่าอีกข้างๆ อันนี้ร้านลูกสาว อันนี้ร้านยายน้อย โอ้คือมีเสียงเพลงเถอะเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ใกล้ปีใหม่แล้ว เอาเข้าไปหายายน้อยน้ำกันนะครับผม อ่า โอ้ เอา นะครับผม งานช่วงปีใหม่นะครับ อาจจะมีเสียงในเด้อพี่น้องเด้อ
เอาว่าเป็นหยังบ่เสียงเพลงคือเขา
นะครับ <laughs> เอาลองเบิ่งได้บ่คัน
เสียงเพลงคือเขา
เออ
เขาสิบ่ตัดเจ้า
<laughs> เอามาเป็นหยังเอาสวัส
จ้าสวัสดีจ้า เอฟซีทั้งหลายจ้าสวัสดี
สวัสดีครับยายน้อยครับ
บ่าวเฒ่า
อ่า
เอฟ ซี ทุกคนทั่วประเทศเด้อยายน้อยสวนพ่อให้
อ่า อ่า
ปีใหม่นี้ปีเก่า
ครับ ครับ
ปีเก่าเริ่มต้นสิปีใหม่แล้วขอให้ เอฟ ซี ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ครับ
ร่ำรวยทุกคนถูกหวยทุกคนคิดสิ่งใดสมมุ่งมั่นปรารถนา
ครับ ครับ
ทั้ง เอฟ ซี ทั้งบ่าวเฒ่าทั้งแม่หมูเด้อทั้งตัวเจ้าของเองพร้อม
ครับ
สาธุ
<laughs> เอาเอางวดที่
ให้
ค่ะแม่เฒ่า
แล้วงวดที่แล้วไม่เอฟ
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ซีเบิ่ง
ทุกคน
ค่ะ
อ่าเอา นะครับผม
วันนี้ก็ฝันอยู่ดอกเดี๋ยวจังเว้าเออ
งวดที่แล้วเนาะยายหน่อยเนาะงวดที่แล้วนี่ อ่ะเดี๋ยวจับยายหน่อยไหมพี่เออนะครับผม งวดที่แล้ว หาเจ็ดตรงตรง
ห้าเจ็ดตรงๆ
หาเจ็ดตรงตรง
ผู้เว้าก็ได้อยู่ดอกได้ได้ทื่นขึ้นเพราะว่ามาเจ็ดศูนย์หลาย
เนาะ
มาเจ็ดศูนย์หลายก็ออกเจ็ดศูนย์นี่โอ้ยคักอยู่
อ่า กับ
ก็บ่แน่เด้อหามันมาน้ำก้นเลขยายน้อยมันเคยมาน้ำก้น
อืม อ่า ครับผม
แต่ว่าก็เป็นข่าวดีเพราะเมื่อวานนกฮ้องแล้ว
นกห้องแล้ว
เออ
โอ
แต่ว่าสิ้ มันก็สิดนใจไปถือกับเลขสี่ค่ะของบ่าวเฒ่าอยู่คันบ่าวเฒ่ามักสี่งวดนี่
อืม
นกมันบาดจังเว้าเนาะเติมท้ายเฮาจังเว้าแต่ว่ายายน้อยก็ฝันดีอยู่ดอกแต่ว่าก็จักมันสิเข้าบ่เข้าแต่ว่าเฮาก็เว้าเป็นแนวทางแต่ว่ายายน้อยก็มั่นใจอยู่ดอกว่า
ครับ อืม อ่า ครับ
เลขมันต้องมา
อืม
ต้องมาให้เห็นอีก
อ่าเอาเดี๋ยวโปรโมทร้านนิดหน่อยกันท่านผู้ชม
อ่า โอ้ยแก้วบองเอาออกมาแล้วตัวเองท่านได้ใส่กระปุก
ของแห้ง <laughs> ของแห้งนะครับเมื่อไหร่ก็มาอุดหนุนไปแล้วอุดหนุนเจ๊หน่อยไปกินแซ่บอยู่ครับผมทั้งปลาแห้งทั้งปลาเค็ม
อ่า
อ่าเอา
เข้มก็บ่เข้มแห้งดอก
บ่เค็มแห้ง ฝันแล้วติ
แก้วบองแก้วบองเด้อสั่งได้
โอ้นะ สั่งได้
กระปุกน้อยๆสิบบาท
อ่า
โอ้
โอ้
ก็ได้หลายอยู่ค่ะ
สั่งจากกระปุกจังจะส่งเจ๊หน่อย
อันสั่งอัน ห้าสิบกระปุกขึ้นส่งฟรี
ห้าสิบโอ้ไม่ไก่จะหลายผู้เพิ่นจะส่งไปกินกันจักสิบปุกนี่บ่ส่งบ่
เออ ก็เอาแล้วก็เอาเอาเอาหวยหลายมันก็น้อยๆนึงเนาะปุกละสิบบาทนึงเนาะ
ปุกละสิบบาท
เออ
เออ
ปุกละสิบบาทแม่ไปโคกไปป่า
เออ
หาเก็บเห็ดเก็บหาว
ย่ำไปเก็บเห็ดเก็บหาวขัวบักหอยเอาใส่ห่อเขาไปกินตัว
ค่ะ
เอฟ ซี สิบบาทนึงอุดหนุนยายหน่อยนี่เด้อ
เออ เอาฉันจะสั่งจังไหนอะคันจะสั่งนิดหน่อย
แต่จะสั่งไปโทรหาบ่าวเฒ่าโลด สั่งนำบ่าวเฒ่าก็ได้
เออเออ
เพราะว่ามันจะง่าย
บ่มีเบอร์เท่าไหร่เพิ่นบ่
บอกก็สิบอกว่าให้ผ่านบ่าวเฒ่าก่อนก็ได้เพราะว่าเบอร์โทรเดียว
อ่า
มันบ่แน่นอนเป็นหยัง ที เอฟ ซีหลานเอาโทรศัพท์ไปเล่น
อืม อ่าเอา
แม่นเฮาบ่ให้เล่นมันก็ลักเล่น
อ่า
บางทีมันก็ปลดออกจังซี่แม่นบ่าวเฒ่าเอาของเฮาออกเอามันเข้าจังซี่
อ่า เอาท่านผู้ชม เดี๋ยวจังรอเด้อเพราะว่าโทรศัพท์ยายหน่อยเพิ่นหลานเพิ่นใส่พี่น้องยังท่านนี่มีเบอร์ติดต่อยายหน่อย
จ้ะ เออ
เดี๋ยวจังใดผู้ใดนั่นก็จังถามเบาเฒ่ามาอีกที่หนึ่ง
เออเออส่งฟรี
เอา ตองวดยายหน่อยให้มาแล้วตองวดให้มาหลักกระดังเลยดิ
แน่
ที่
บัดนี้ยายน้อยสิซ้ำโค้งสุดท้ายแล้วบัดนี้ถือบ่ถือว่ากันอีกเพราะว่าคันมันดังมาตรงกับเลขล็อกมันก็แล้วแต่วาสนาของเฮา
อ่า ครับผม อืม เอานี่
มันก็บ่แน่ดอกว่า
เบิ่งชุดที่ยายหน่อยอ่ะดึงตัวนี้ออกกัน
เออ มันก็บ่แน่ดอกล่ะแม่นบ่ล่ะบ่าวเฒ่า
อ่า นี่ชุดที่ยายหน่อยให้ตองวด
เออ
อันนี้ฟันมาอย่างไรก่อนยายหน่อยที่ให้หนึ่งสี่ศูนย์เนี่ย
อันหนึ่งสี่ศูนย์นี่ยายน้อยอันนี้อาจเก้าสี่สี่เก้าอาจเป็นข้างล่างเลขนะยายน้อยนี่ฝันว่า ผู้หญิงแม่นบ่นุ่งสุดไทย
ครับ
เอฟ ซี นุ่งสุดไทยแล้วมาเอาอัน
อืม
ฮูลาฮูปเลยนะใส่แขนเพิ่นมาหมุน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 ให้เบิ่ง
อ่า อ่า อ่า
เออหมุนให้เบิ่งยายน้อยก็เลยว่าแขนน่ะมันอาจจะเป็นหนึ่งยายน้อยก็เป็นสี่อยู่แล้วแม่นบ่เฮาก็เลยซื้อศูนย์หนึ่งกับสี่ศูนย์
อ่า อ่า
เออเพราะว่ามันก็ไป
ฮูลาฮูปกลมๆ
เออมันกลมมันหมุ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 นน่ะ
อืม ครับ
เออบาดนี้ เขาเริ่มต้นเนาะเริ่มต้นพอซื้อเลขแล้วแม่นบ่
อ่า
เอฟ ซี ได้หน่อยแล้วมาฝัน
อืม อืม
ฝันว่าผู้หญิงผู้นี้ล่ะ
เอาทั้งพียายหน่อย
ที่ว่านุ่งสุดไทยนี่ล่ะ
อ่า อืม
เพิ่นว่านุ่งสุดไทยนี่ล่ะเพิ่นมาชวนไปขี่รถ
อืม อืม
ขี่รถคนอยู่ในบ้านบุงนี่ล่ะ
ครับ
ว่ามาแท้แม่ซั่นยายน้อยจักไปอิหยังดอกบ่าวเฒ่ายายน้อยไปคือจังไปเที่ยวเบิ่งคือจังเฮาพาได้เกี่ยวข้าวนี่น่ะ
อืม อืม ครับ
ยายน้อยไปแล้วเหรอยายน้อยโอ๊ยกูคือเมียยางแท้เนาะเขาล่ะว่ามาแม่มาแม่มาขี่รถนำข่อยลูกพี่ว่าซั่น
อืม
บัดนี้เอ้าเขาก็มาตบป้ายทะเบียนให้เบิ่ง
ครับ
เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งแต่ว่าในความฝันนี่ยายน้อยบ่เห็น
ครับ
แต่ว่ายามมื้อเช้ายายน้อยฝันแล้วแม่นบ่ เอฟ ซี ยายน้อยที่ตื่นขึ้นมาเลยเลยรู้จักรถคันนั้นยายน้อยก็เลยไปถาม
ครับ อืม
ทะเบียนรถเขาสี่สี่ศูนย์
สี่สี่ศูนย์
อ่า
เอาก็ตรงกันเลยตัวนี้ยายหน่อย
ก็ตรงกันนั่นแหล้วบ่าวเฒ่ายังว่า
เอาเลขตรงกันเลยตัวนี้
อืม
โอ
บัด้นี้ยายน้อยมาโอ้ยกูสิถูกเลขคักบ่ว่าซั่น
สี่สี่ศูนย์
บัดนี้ ก็เลยไปถามเขาก็เลยว่าเลเลทะเบียนรถอีหยังอะนะ
อืม ครับ
นั่นเด้ย่าเขาว่าก็ไปเบิ่ง
อืม
สี่สี่ศูนย์รถสีเขียว
อ่า อืม
เอฟ ซี ว่าโอ้ยกูสิซื้อคักๆแต่ว่าก็ซื้อแล้วก็ฝันดีอยู่เด้
อ่า
เอฟ ซี
ครับ
ฝันดีอยู่ฝันว่าเขาเอาพวกเนื้อพวกหยังมาให้จังซี่นะ
อืม อืม อืม
เอาเนื้อแต่เก่าคันยายน้อยฝันว่าได้กินเนื้อกินหยังยายน้อยสิถูกหวยดิ
อืม อืม นักตัวไหนยายหน่อยนักตัวไหนเนี่ย
ห่วยยายน้อยนักนี่แหล้วเว้าเพิ่นว่าเขา รถมันเป็นสี่สี่ศูนย์บ่อันนี้มันเป็นเจ็ดสี่ศูนย์นี่
อ่า อืม
ซื้อรถเด้อ เอฟ ซี เลขเป่าน่ะสี่สี่กับสี่ศูนย์
สี่สี่ศูนย์นะเดี๋ยวเขียนเพิ่มให้เพิ่นสี่สี่ศูนย์
อือ เออ เออ
ตัวล่างนี่ก็ยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิมบ่เปลี่ยนบัดนี้ซ้ำบ่หนำมื้อมื้อวันพระ
อ่า
นกมามันมาเด้อนกบ่าวเฒ่ามานกมาฮ้องว่าเสร็จตอนแรกนกคู่เก่าหั่นล่ะมาแล้วคู่ที่เฒ่าๆฮ้องบ่ค่อยถือกัน
อ่า อ่า อ่า
มามามาบินมาบินบินลง ให้เด็กน้อยขายให้
อืม
เออโอ้
เอาเดี๋ยวเพิ่นขายของกันครับผม
เออเรียกมันเป็นแถวเด้อ
อ่ายายหน่อยเพิ่นก็ขายของน้ำพี่น้องเป็นร้านค้าลูกสาวบ่อยู่บ่
บ่เขาไปเอาเราอุดรเราเพิ่น
โอ้ไปอุดร
อับบานี้พ่อพ่อยายหน่อยซื้อแล้วเหลือหน่อยก็มาฝันแม่นบ่บ่าวเฒ่า
บ่ไอ้นกเพิ่นห้องมาจังไดก่อนนกอ่ะ
เออนกว่า นกห้องที่มีโตโตโตเมียน่ะสิบินมาก่อน
อ่า
ตัวผัวสินำมาน้ำก้นมันบินมันก็มาบินวนดิ
อืม
เอฟ ซี
ครับ
บินวน บินวนอยู่เอ้ามันเป็นหยังคือบ่จับยายน้อยยายน้อยก็เงียบเสียงโตโตมาฮอดตัวผู้มันมาฮ้องว่า
อืม
กี้มันว่าซีนี่คือซีนี่เออ
สี อ่า
บัดนี้ตัวแม่มาฮ้องขานอีกจูน
โอ้
กี้ จูนมันฮ้องรัดกันสามเที่ยดิเอฟ
อืม
ซี
เอาคือตรงกันคักแท้
มันตรงกันคักเว้บ้าเฒ่าหมดก่อนเขาก็ได้แต่ว่าเขาบ่บอกแม่บัดนี้เลยบอกว่าแม่เดี๋ยวข่อยเพิ่นเลยซื้อของให้ใส่ร้านให้เพิ่นเงิน หกพัน
อ่า
เมื่อวานนี่
<laughs> เออ
เอามันก็มีเงินซั่น
เออ
ว่าข่อยถูกเลขเขาบ่บอกเจ้าซื่อๆ <laughs> กูก็ถือคือกันซั่นดอกว่า
เออเออเออ
เลยหัวขวานนั่นล่ะ เอฟ ซีซื้อรถเด้อหามันแม่น
เออ สี่ศูนย์ อ่า
แต่ว่ามันมองกี้แล้วมันนี่ศูนย์แล้วมากี้อีกแหม
อ่า
มันสิมันเข้ากันกับเลขทะเบียนรถเด้
เออ
มันเข้ากันกับเลขทะเบียนรถเด้
อืม อืม เอาเดี๋ยวเบาเสาเขียนให้ นะท่านผู้ชม
อย่าลืมเด้อเกียรติกับหนึ่งนี่อย่าลืมเด้อมักอยู่ดิ
สี่สี่ศูนย์มาเยอะหน่อย ครับผม โอ้เสียงเพลงท่านผู้ชมเนาะเอาจะลงได้บ่ขันบ่ลงบ่ได้กะ
อืม
มาหายายหน่อยไหม
เออหาเขาตัดติ
<laughs> เออ สี่สี่ศูนย์นะยายหน่อยเนาะ
เออ
เพราะว่านกห้องกับสี่ศูนย์อยู่แล้วเพราะว่าตรงกับเจ๊นี่ผมบ่บ่เขียนไหมเนาะ
เออ ไม่ต้องเขียนไม่ดอก
อ่า เพราะว่า
ตรงกันคักเนาะ
ตรงกันคัก
อืม
ค่ะ
ถึงฝันฝันย้ำกับฝัน
ฝันได้ขึ้นรถ
อืม
สีเขียวบัดนกมาวันพระนกก็มาฮ้องย้ำอีก
นี่คือรถสีเขียว อ่า
ค่ะ
นกมาฮ้องย้ำอีกบอกอีพ่ออยู่เฮียนว่าเจ้าก็สิมาอยู่แต่เฮียนหลังน้อยแหย่กันอยู่นี่บ่เจ้าก็คือบ่มาให้โชคปีใหม่เป็นหยัง
อืม เอาเน้นตัวใดเยอะหน่อย
โอ้ย ยายน้อยเล่นตัวนี้แล้วนี่
อ่า สี่สี่ศูนย์
เออสี่สี่ศูนย์กับหกสี่กับเก้าสี่นี่ล่ะยายน้อยเล่นคือหนักนี่ล่ะ
สี่สี่ตัดเอา
เออสี่สี่ตัดเอาโลด
ตัด
เอฟ ซี
ตัดให้เพิ่นนำบ่สี่สี่มักอยู่บ่
ตัดโลดแต่ว่ายายน้อยบ่บ่ปานใดดอก
บ่ได้มักมันบ่
อืมแต่ว่าก็ซื้อถิ่มไว้อยู่คันออก
เอาซีซีผู้ใดมักตัดเอาเด้อท่านผู้ชมเด้อ
สามได้สามหมื่นอยู่
นะครับผู้ใดผู้ใด
แต่ตัวนี้ห้ามลืมเด้อ เอฟ ซี เอ้ยนี่
ครับ
ก็ปังคือกันได้เห็นอยู่บนฟ้าได้เก้าสี่เก้าหก
อืม เอาท่านผู้ชมนะโค้งสุดท้ายหนึ่งสี่ศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์แต่ว่าเยอะหน่อยเน้นสี่สี่ศูนย์
อืม
นะครับตัวเน้นคักคือสี่ศูนย์พี่น้อง
เออ
มีสี่ศูนย์ หนึ่งสี่ เจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์
แต่ว่า
ล่างนี้ล่างนี่เก้าสี่กับหกสี่ไอ้จังไหนก็ล่างขึ้นได้เก้าสี่กับหกสี่
เก้าสี่กับหกสี่เหมือนเขาบอกว่าเขาฝันนี่ยังฮือหมูที่ว่าอัน
อ่า
ที่ว่าผู้เฒ่าเห็นไหม
อืม
ที่ว่าผู้เฒ่าแม่นบ่ที่ว่าบอกขึ้นรถ แล้วบอกขึ้นรถผู้หญิงแล่นนำเขาว่าผู้เฒ่ามันสิเก้าผู้หญิงสิเป็นสี่เขาว่า
อ๋อแต่ว่าก็เลยให้กลับหัวเก้าเป็นหกไว้
เออกลับหัวเออ
อ่า
นั่นล่ะ
ก็เลยได้เก้าสี่
เออ
เอาท่านผู้ชม อ่าเสียงเพลงก็ตึมตึม <laughs> เอออ่าว่าเป็นหยัง
อืมบางหนึ่งผลบ่นั่นเนาะ หาบ่ได้จังอันนี้ไหมหาบ่ได้จังอันมาเอาไหมบ่
อ่าบ่ได้ก็จังว่าไหม อืม
มีปัญหาดอก
อ่าเอาท่านผู้ชมโค้งสุดท้ายอีกหน่อยนี่ครับ เพิ่นว่า เน้นคัก
มีเพิ่มมีเออมีเพิ่มแต่สี่สี่ศูนย์ล่ะ
C สี่สี่ศูนย์ นะครับเพิ่มแต่สี่สี่ศูนย์ นกร้องกับ C กับศูนย์
อืม
สี่ศูนย์ที่นกห้อง
สี่ศูนย์น้องมันบอกสี่ศูนย์ตัวนึงก็สี่
อ่า นกห้องบอกสี่ศูนย์ตรงกัน
ศูนย์ สี่ศูนย์กี่ศูนย์กี่ศูนย์มันว่า
อืม อ่า ครับ
นั่งฟังว่าเป็นห้าหกเที่ยเนาะบ่มั่นใจแล้วล่ะว่า
อ่า ใส่งวดที่แล้วท่านผู้ชมมาเบิ่งน้ำกัน นี่ครับเอาจับไปอันนี้ เอาพี่น้องล่มเนี่ยกาดหนาวเบิ่งแต่ยายหน่อยคนใส่เสื้อหนาวพี่น้องบ้านเฮา
อืม หนาว
ห้าเจ็ดตรงๆนะพี่น้องเนาะ ครับงวดนี้ยายหน่อยก็ สรุปให้แล้ว นะครับผม
แต่ว่าคันเลขมันมามามา
เอา
มาดังคักกัน
เอามาพี่ อ่า
ยายน้อยยายมันมาใส่ตัวนี้เดี๋ยวนี้ศูนย์หนึ่งนี่
ครับ ศูนย์หนึ่งนี่บ่
ศูนย์หนึ่งกับสี่เก้ากับสี่หกนี่
ครับผม
นี่เพราะว่าคันมันมาดังยายน้อยสังเกตเบิ่งเลย เอฟ ซีคันเลขมาดังตรงกันหลายเลขมันสิบ่ออกกันแล้วเฮาก็เว้ากันซื่อๆดอก
อ่า อืม
เอฟ ซี ก็แล้วแต่
ครับ อืม
ขอยายมันมาออกศูนย์หนึ่งข้างล่าง
ศูนย์
เจ็ดศูนย์หนึ่ง
อ่า
ล่างหกสี่บ่หกสี่ก็เก้าสี่
ครับ
คันมันมาตรงกันคักมันเคยเปลี่ยนนี่บ่เฒ่าเห็นบ่เฮานำเห็นบ่
ครับ
เฮาเคยซื้อเลขมันมาจูนๆกันคักๆบ่ออกเลยไปออกตัวเฮาบ่มักสัก
อืม อืม เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอนะท่านผู้ชมเนาะ อ่า
ยื่นให้เพิ่นเอา
อ่านี่นะครับเนาะหนึ่งสี่ศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์นะครับ แล้วก็สี่สี่ศูนย์ได้หน่อยเน้นสี่สี่ศูนย์นะครับฝันยำนี่สี่สี่ศูนย์สองตัวเน้นคักคือสี่ศูนย์นกห้องบอกกะสี่ศูนย์ด้วยพี่น้องสี่ศูนย์ยายหน่อยเพิ่นว่า
อืม
นะครับมีสี่ศูนย์ หนึ่งสี่ เจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์ หนึ่งศูนย์ล่างเก้าสี่หกสี่นะครับแคปหน้าจอนะครับเอาขอบคุณยายหน่อย
จ้า
<laughs> ทั้งเสียงเพลงพี่น้องนะครับเนาะเอาถ่ายลงบ่ได้กะจังจะมาหายายหน่อยไหม
ย่าน เออแม่นมาบ่มีปัญหามาไหม
ครับผมสวัสดีครับ